วันนี้จะพามาชมบรรยากาศงานมหกรรมบริการภาครัฐครั้งที่ สิบ Smart Gov Smart Life บริการภาครัฐอัจฉริยะเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้น บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
แล้วก็พอดีเจอบูธแล้วก็เลยเข้ามา เห็นมันน่าสนใจ
ครับ
ค่ะบูธเนี้ยค่ะของของของอ่ากรมการแพทย์เนี่ยค่ะ
ครับ อันนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ฝังเข็มค่ะค่ะ
ตรวจมวลกระดูกเจาะน้ำตาล
ค่ะ ก็
ใบขับขี่
ขี่ขี่เปลี่ยนใหม่
เดินมาเป็นเป็นดิจิตอล
ครบ
ได้เข้าบูธเกี่ยวกับวัดมวลกระดูกอะค่ะ แล้วก็วัดน้ำตาลในเลือด
จัดอีกค่ะ เพราะว่ามันดีมากๆ แล้วก็ประชาชนที่เขาเข้าไม่ถึงในโรงพยาบาลรัฐอะค่ะ จะได้มาใช้บริการได้สะดวกขึ้น แล้วก็ลงทะเบียนไม่ยากด้วย
ชอบทุกบูธเลยค่ะ ได้ประโยชน์ดีมากค่ะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ สามารถติดตามข่าวสารสำนักงานกพรได้ตามช่องทาง Facebook Fanpage และ TikTok ค่ะ สวัสดีค่ะ